สวัสดีครับผมมาพบกับต้นศรัณนะครับผม วันนี้จะมาอธิบาย หรือว่ามารีวิวในเรื่องของคำว่า e-power นะครับ ที่บางคนหลาย ๆ ท่านอาจจะยังไม่รู้จักนะครับผมเนี่ยครับโลโก้ e-power เอกสิทธิ์เฉพาะนิสสันเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีในรุ่นของ Nissan Kicks เท่านั้นนะครับผม รุ่นที่เห็นนี้นะครับเป็น Kicks e-Power รุ่นท็อปเลยนะครับ มาดูกันนะครับผม ในเรื่องของกระจังหน้านะครับเป็นคล้ายๆเซเลน่านะครับในของญี่ปุ่น ตรงนี้นะครับแล้วก็ส่งขายญี่ปุ่นด้วยนะครับ ผลิตที่เราส่งขายที่ญี่ปุ่นนะครับโลโก้นี้ไม่ใช่แค่สวยงาม มีทั้งเรดาร์ กระจังหน้าเป็นแบบ V-Motion เหมือนเดิมนะครับเอกสิทธิ์หรือเอกลักษณ์เฉพาะนิสสันเท่านั้นโคมไฟหน้าหรือว่าทั้งโคมเนี่ยครับเป็น Full LED นะครับพร้อมมาด้วยไฟตัดหมอก ที่เป็น LED ทั้งหมดเลยนะครับระบบความปลอดภัยไม่ว่าจะเป็น Rear Cross Traffic Alert ไม่ว่าจะเป็น Blind Spot Warning ไม่ว่าจะเป็น ระบบ Around View Intelligent Around View Monitor นะครับแล้วก็พร้อมฟังก์ชันที่เป็นบอกว่าที่เขาเรียกกัน Adaptive Cruise Control จริงๆเลยของเราคือระบบ ICC ก็คือ Intelligent Cruise Control นะครับจะมีเฉพาะในรุ่นท็อปเท่านั้นนะครับผมส่วนตรงนี้จะเป็นสีดำนะครับที่เรารีวิวอยู่นี้แม็กจะเป็นขอบ 17 เท่ากันหมดเลยเราให้มาตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยนะครับ 889,000 บาท ตรงนี้นะครับมาพร้อมครีบฉลามนะครับ ส่วนในเรื่องของห้องโดยสาร ต้องบอกว่าด้านท้ายนี่กว้างและลึกมากนะครับผม นะครับประโยชน์ใช้สอยนะครับเบาะหลังพับได้ ซ้ายขวาเป็นเขาเรียกว่า SUVB นะครับมาพร้อมประโยชน์ใช้สอยครบครันนะครับผม ตรงนี้นะครับมีพร้อม ในเรื่องของเซ็นเซอร์ถอยด้วยนะครับมีกล้องมองหลังหมายถึงว่ามีกล้องถอยไม่พอนะครับมีพร้อมเซ็นเซอร์ถอยให้ด้วยอีก4จุด อันนี้คือ standard จากโรงงานเลยนะครับจาก ผู้ผลิตเราเลย นะครับจากนิสสันมอเตอร์ มาดูภายในกัน นะครับ ตรงนี้ นี่ครับระบบ ICC นะครับผม เป็นรถที่ทำงานด้วย ไฟฟ้าหรือขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า 100% นะครับ มีแค่เครื่องยนต์เป็นตัวปั่นไฟเท่านั้นเติมน้ำมันแล้วปั่นไฟได้เลย นะครับนิยามของ e-power ก็คือ นะครับรถไฟฟ้า 100% โดยไม่ต้องรอไม่ต้องง้อที่ ชาร์จไฟนะครับเพราะว่าเรามีเครื่องชาร์จไฟอยู่ในตัวแล้วเป็นเครื่องยนต์ 1,200 ซีซีไว้สำหรับเติมน้ำมันแล้วก็ปั่นไฟนะครับผมแล้วก็ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า 100% ตรงนี้นะครับ เป็นรถไฟฟ้าที่มีเกียร์ว่างด้วยนะครับ สำหรับเอกสิทธิ์เฉพาะคลิกเท่านั้นนะครับผมตรงนี้มาตรฐานไทยแต่ขายญี่ปุ่นนะครับขับรถคันนี้หล่อๆและก็แถมประหยัดด้วยนะครับความประหยัดไม่ต้องพูดถึงเทียบเท่ากับอีโคคาร์เลยครับ segment ขนาดเล็กของเรานะครับเดี๋ยวไปเจอกันอีกรุ่นถัดไปดีกว่าครับผมสวัสดีครับ